สวัสดีครับ ผมสมพงษ์ทุกรอบน้อมนะครับ รับซ่อมมือถือ iPhone ทุกรุ่นนะครับ หรือท่านใดที่มีปัญหานะครับ ผมก็ search ใน Google iTioi นะครับ ก็จะเจอ Facebook ผมแล้วก็งานของผมนะครับ ผมลูกค้าทุกท่านก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ผมก็ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านก็ลองติดต่อมานะครับ แล้วก็ลองทักมาดูนะครับผม ส่วนอาการนี้ก็เป็นของ iPhone เจ็ด นะครับ ที่มีปัญหาแบบรับสายไม่ได้นะครับ เป็นนะฮะกดลำโพง speakerphone ไม่ได้ยินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมลูกค้าทุกท่านก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าชอบหรือมีปัญหาแบบไหนนะครับ ผมก็ทักมานะครับ ส่วน iPhone เจ็ด ตัวนี้เป็นอาการยอดฮิตครับของ iPhone เจ็ด หลายๆท่านนะครับ ก็จะเกิดอาการแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับผมก็นานแล้วเนาะก็หลายปีแล้วลูกค้าทุกท่านที่ใช้ iPhone เจ็ด มาก็มันก็ต้องมีการสึกหรอหรือเสื่อมกันบ้างนะครับ ก็เกิดจากการตกหรือว่าเกิดจากการโดนความชื้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอาการเช่นนี้ได้นะครับผมลูกค้าถ้าไม่อยากให้เป็นก็พยายาม save ครับติดฟิล์มกันรอยให้หนาๆแล้วก็ใส่เคสให้มันหนาๆนะครับพยายามพยายามจะทำเครื่องตกบ่อยนะครับ ก็จะช่วยให้โทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับผมตกพื้นหรือตกน้ำนี่ครับก็เป็น ปกตินะครับผมมันก็ต้องมีการ เดาะล้วนหรือว่าอะไรเงี้ยครับเป็นปกติของโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับ ถ้าลูกค้าไม่อยากมีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ก็พยายามอย่าทำตกครับให้บ่อยนักนะครับผมก็ save ตัวเอง save เครื่องอ่าใส่เคสหนาๆเนี่ยใส่เคสหนาๆนี่จะช่วยได้เยอะเลยนะครับผมบอกเลยว่าช่วยได้เยอะเพราะตัวผมเองนี่ใส่เคสหนามากนะครับผมแล้วก็พยายามตกก็คือเคสจะจะเน้นเป็นยางเขาตกแล้วมันจะเด้งดึงดังดึงดังครับมันจะไม่ทำให้ เครื่องมีปัญหาและขอบผมเนี่ยจอผมไม่เคยแตกนะจอผมหลายตังค์นะครับผมใช้ Samsung ตระกูล S นะครับตระกูล เอส แปด Plus เนี่ยก็คือแบบโหจอนี่ราคาซ่อมนี่ เจ็ดแปดพัน บาทเลยนะครับผมแต่ก็ใช้มานานละสองปีสามปีแล้วครับผมก็ไม่ไม่มีปัญหาครับผมก็เองก็ save ตัวเครื่องตัวอะไรเงี้ยโดยใช้อยู่ตลอดนะครับผมอาการของ iPhone เจ็ด นี่ครับผมก็คือนะฮะจะดูได้ YouTube ได้เล่นได้ พิมพ์ได้อะไรได้ครับแต่ว่าโทรเข้าคุยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ หรือว่าอะไรอย่างนี้จะไม่ได้ยินเสียงนะครับก็จะมีปัญหานะครับอยู่เสมอนะครับถ้าลูกค้าท่านใดที่ มีปัญหาด้านนี้นะครับของ iPhone หรือโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับผมก็ยินดีให้บริการให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจจะใช้บริการก็ลองโทรมาปรึกษาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมบริการออนไลน์ได้หรือว่าซ่อมออนไลน์ได้ผมก็จะพาตัวไปซ่อมหรือว่าจะให้พนักงานไปรับเครื่องมาซ่อมในที่ร้านนะให้นะครับลูกค้าไม่สะดวกแบบไหนสะดวกแบบไหนก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับผมยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับขอบคุณครับ ลูกค้าท่านใดมีปัญหาก็ search iTioioi ร้านซ่อมมือถือ iPhone ทุกรุ่นได้เลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ